เอานี่ครับพี่น้องครับนี่โบยคักบ่พี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือข้าวแปลงแรกนะครับผมของ AGT สามศูนย์สาม นะครับ ซึ่งเป็นแปลงแรกของภาคอีสานครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมมาแต่ละมือนะครับก็เอานำเอาเกตสาระความรู้ข่าวสาร เรื่องของการเฮ็ดและก็ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำนานะครับ ในแต่ละแปลงแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ประสบการณ์นะครับกับพ่อแม่พี่น้องปองปาย เกษตรกรชาวนาทั่วไทยครับผมทุกพื้นที่เนาะ เอาสำหรับเบอร์นี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องปองปายนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า สำหรับแปลงข้าวแปลงแรก ของภาคอีสานนะครับ AGT สามศูนย์สาม เป็นพันธุ์ข้าวที่เพิ่นกล่าวขวัญกันมากที่สุดเลยตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับของต้นของหมากของฮวง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผลผลิตเนาะเพิ่นบอกว่าได้หลายที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่แปลกครับพี่น้องครับนี่ มาตกก้าอยู่แปลงผัก มาตกก้าอยู่นานผักครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับสำหรับช่วงนี้นะครับ มาพบกับเจ้าของแปลงครับหวัดดีครับไอ้ดมครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ไอ้ดมเจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับ ผมสำหรับคุณพี่อุดมของเราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสามคลิปรวดสำหรับไอ้อุดม หนึ่งคลิปข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์คลิปที่สองก็คือ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับเนาะ และก็คลิปนี้ล่าสุดนะครับผม เพิ่นไปได้พันเขามาใหม่ล่าสุดนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปได้มาจากไส ซึ่งเป็นเขาที่ ทุกคนกำลังกล่าวขวัญกันมากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ AGT สามศูนย์สาม นะครับผมนี่เนาะจะเป็นแปลงเขา ประเภทใดนะครับ แล้วก็ได้มาเพิ่นบอกว่าได้มานี่ยากเติบอยู่เด้ครับพี่น้องครับนี่ นอกจากหายากแล้วยังแพงอีกต่างหากนะครับเนาะ เอาตอนนี้เว่าจาให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังแน่ไอ้ดม เจ้ากำลังลกกาเนาะ
ครับ <laughs>
ไปนํ นะครับ แล้วก็เว่าจากันไปนํ เบื้องต้นนี่ AGT สามศูนย์สาม นี่ความเป็นมานี่ มันเป็นเข่าแบบใด ต่างๆจังไหนแน่เจ้าคือหูจักเข่าพันนี่
ก็ว่าเป็นข้าวหน้าปัง
เข่าหน้าปังคือข้าวไม่ไวต่อแสง
ครับอายุกัน
เป็นเข่าเดี๋ยวเป็นเข่าเจ้าหรือเข่าเหนียว
เป็นข้าวเจ้า
เป็นเข่าเจ้าเป็นเข่าเจ้าเข่าเจ้าเข่าเจ้า
ข้าวเจ้าพื้นนุ่ม
ข้าวเจ้าพื้นนุ่มด้วย
ครับ
เออ
อายุร้อยห้าวัน
อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยห้าวัน หนึ่งร้อยห้าวันเนาะ
ครับ
บาดนี้มันมีพันธุ์ข้าวร้อยแปดพันประการ ซึ่งปกติแล้วนะครับ อยู่ในโลกอยู่ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนี่ มีบ่ต่ำกว่าห้าร้อยสายพันธุ์ บาดนี้เจ้าไปฮู้จักได้จังไดนี่อัน AGT สามศูนย์สามนี่
ครับเขาลือว่า
เขาลือว่า ลือทางไหนเขาลือทางไหน
หนึ่ง ได้ยินเขาลือว่า
ลือทาง
ใน
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตนี่แหละเขาว่า หนึ่งรวงห้าร้อยเมล็ด
หนึ่งรวงห้าร้อยเมล็ด
เออ
โอ้วันธรรมดาต่อขันมันคือจังว่า
โอ้ยผู้ใดก็สนใจตัวเนาะ
เตี้ยโอ้ เออเออเออ
หนึ่งรวงต่อห้าร้อยเมล็ด
หนึ่งรวงต่อห้าร้อยเมล็ด
ครับ
ปาดหนึ่งรวงต่อบ่มันธรรมดาครับพี่น้องครับซึ่งปกติเราก็สองร้อยสามร้อยเนาะ
เมียนครับ
เออว่าสามร้อยว่าสี่ร้อยก็เกินมนุษย์แล้วมันต่ออันนี้ว่าห้าร้อยเมล็ด
คักแล้ว ห้าร้อยเมล็ดเลยเขาว่าต่อรวง
ต่อรวง ปาดครับผม
ผลผลิต เขาบอกว่า ห้าไอ้แปดถึงสิบเอ็ดตันต่อเฮกเตอร์เฮกเตอร์หนึ่งประมาณหกไร่
เออเฮกเตอร์หนึ่งหกไร่
แมนแมนครับ
เอ
เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศ
อ เอาเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศเอายังว่าผมว่าจะเจ้าผมว่าจะถามเจ้าเอาคือใส่ ใส่หลักมาตราในการวัดเป็นเฮกเตอร์
ลองเบิงลองเบิง ครับในสเปกเขาเขียนบอกมาไว้
เขาว่าจังสั้น
ครับ
เออแสดงว่าเป็นเขาต่างประเทศตัวสั่นน่ะ
เอาต่างประเทศครับ
คิดว่าประเทศใดนี่
น่าจะอินโดครับ
อินโดนีเซีย
ครับ
เขาอินโดนีเซียที่นี่นี่เขาบอกอยู่นี่
เมียน
ที่ เอาคือคือเขาคือเขาไทยอยู่
เมียนผมก็ว่าคือกัน
อืมอืม เจ้ <laughs> โอ้แต่ว่าเป็น หากส่งคือหลายไทยละวะ
เออดีดี
เออหากดีเนาะหากดีเออเอา
ครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยดินี่
เอาเจ้เอา
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่หยัง
อ
ตกืกาใส่แปลงผัก
มอืมอืมอืม อืมอืม เอาก่อนเฮาสิมาเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ลักษณะของต้นเนาะ เออก็ รวมทั้งเจ้าแปลกๆนี่เจ้าเจ้ามาเพาะใส่นานผักนี่
ครับ
เจ้าได้มาจังไดบัดนี้
ก็สั่งมาครับราคาแพงครับ
สั่งสั่งแบบไหนสั่งสั่งทางอินเทอร์เน็ตนี่เนาะ
แม่นครับ
อ่าราคาแพงราคาจังได ซื้อขายจังได
เขาบอก ประมาณ หนึ่งกิโลสองพันบาท
หนึ่งกิโลสองพันบาท
ครับประมาณ
หนึ่งกิโลสองพันบาทเจ้าได้มาจักโล
เดี๋ยวมาโลเดียวครับ
โลหนึ่ง
โลเดียว
โลหนึ่งเจ้าเพาะ นี่ที่นี่
พอเพาะใส่แปลงผักเหลือจากนกกินมันก็เลยขึ้นห่าง
ตัวนี้ แปลงผักนี่ ขึ้นห่างๆอืมอืมอืม
ๆนกกินครับ
เอา เอาเบื้องต้นถามก็ถามเจ้าซะก่อนว่าเจ้าคือว่าเพาะใส่แปลงผักเจ้าคือว่าเพาะใส่แปลงเขาหรือว่าไอ้
มัน
ให้หน้า
มัน หลาครับปีนี้มันหลา
โอโอมันลาแล้วแล้วก็มันเต็มพื้นที่แล้ว
มันหลาแล้วไปคัน ครับเราไป เพาะอยู่หน้าเนี่ยเดี๋ยวนกหนูกิน
นกหนูกินเออเออเออ
ครับก็เลยมาเพาะใส่แปลงผักแต่อันนี้ต้อง เอาผ้าเอ็นผ้าเขียวเฮานี่คลุมไว้
อืม
ช่วงแรกๆเพราะว่านกนกหลาย
โอ้นี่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 เจ้านี่นี่มันไม่ขั้นอยู่ตรงนี้คือเจ้าคุ้มไว้ที่นี่
ครับ แม่นครับคลุมไว้
โอ้เอาแปลกไหม
เพราะว่าเฮ็ดหลานกกิน
เออเออเอาที่ว่าแปลงผักครับพี่น้องให้พี่น้องป้องปลายได้เบิ่งกันนี่ผักอีตูนี่เห็นปะ มึงไง เออเอา ปาด บักงามเลย ส่วนในนี้คือ พุ่นส่วนแปลงทั้งบนโอ้ยผักหลากหลายครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบาทที่นี่อันนี้คืออันนี้คือแปลงแปลงที่เอาเพาะ เอ่อสรุปเราหนึ่งกิโล เจ้ามาเพาะใส่ใส่แปลงผักนานผักนี่ เจ้าได้เขาเรียกว่าไอ้เเขาเขาอย่างว่าหยอดบ่นึงไหนคือวานเอา
บ่หว่านเฮ็ดคือ
เอาวานแบบไหน
หว่าน
เจ้าตกแบบไหน
เอาน้ำใส่แล้วก็หว่านเลย
เอาน้ำใส่แล้วก็วานเลย
ครับ
แล้วก็คุ้มเอา
แล้วก็มื้อแรกบ่ได้คลุม
เออ
ผ้าเอ็นนกกินไปครึ่งหนึ่งพู้นแหละ
โอ้นี่เอามองวางๆนี่นกกินดิเนี่ย
แม่นครับนก
เอ้ยก็มันก็แม่นนี่เจ้ากลางเดินได้เด้เนาะมึงเนี่ย ครับพี่น้องครับนี่เอาสำหรับพิกัดนี่ครับพี่น้องครับนี่อยู่บ้านยังก็
บ้านขี้เหล็กครับ
ไอ้ดม บ้านขี้เหล็กตำบล
ตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะมาเบิ่งแปลงเล่าหลายแปลง แล้วว่าว่าหอมสยามหรือขาหอมวิสุทธิ์ บาทที่นี่เราก็เลยผมก็เลยได้ยินว่าเราได้เข้า มาพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับผม พัน พันดังที่คนอยากสิได้วันเถาะก็คือสามศูนย์สาม AGT สามศูนย์สาม ก็เลยมาเบิงน้ำเล่านะครับแล้วก็มือนี้เล่าสิ เล่าสิลกเพื่อสิไปทำการดำ
ดำ
ดำอีก อยู่อยู่ใสอยู่อยู่แปลงผักนี่บ่
บ่ครับอยู่ แปลงหญ้างัว
อยู่แปลงหยางวัวบ่เนี่ย
<laughs> สละหญ้างัวมา
โอ้หมายถึงว่าไถแปลงหญ้างัวทิ่มเลย
ลองเฮ็ดเบิ่ง เออ
เพื่อสิปลูกอันนี้โดยตรงเลยวันเถาะคือสามศูนย์สามเฮานี่วันเถาะ
ครับ แม่นครับ
เอาครับนี่คือที่ไปที่มานะครับผมนี่เนาะ จากไอดมนะครับเอาบัดนี้ไอดมเจ้าเถิบมาเบิ้งบัดนี้ลักษณะของ เข่าสายพันธุ์นี่จากการที่เฮาเบิ้งเมื่อกี้นี่ เอาเป็นหากนี่มันคือเป็นทรง หากหลายแท้
หากหลาย
คือดีแท้คือดีแท้ อืม เบิ้ง อืม เบิ้งลักษณะของหากเบิ้งพี่น้องครับนี่ ปะ มันเป็นแต่กินหาอาหารเก่งแท้
อืม
ขันมันคือจังหวานี่ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังบ่ฮู้ว่ามันมัน มันสิแท้หรือบ่แท้ประการแรกเนาะประการที่สองนี่มันสิดีหรือบ่ดีจริงนะ อาจสิเป็นเขาจากประเทศ อินโดนีเซียก็จริงแต่ว่าเมื่อนำมาปลูกอยู่ประเทศไทยมันสิได้ผลหรือบ่ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะแต่ว่าที่เราเห็นเห็นน้อยดม
ครับ
หากดี
หากดี
ต้นเป็นยังไงต้น
ต้นแข็งดีครับ
ต้นก็แข็งดีอยู่เด้อ๋อเปิ้นมันก็ใหญ่เติบอยู่เด้นี่
ต้นแข็งเปิ้นใหญ่
ใหญ่เติบอยู่เด้นี่มันเป็นทรงดีอยู่นะ
ครับ
สรุปแล้วก็คือทรงดีกล้าเจ้าได้จักมือแล้วนี่
มีที่มือครับ
โอ้ยี่สิบมือครับพี่น้องครับเห็นว่ากล้าได้ยี่สิบมือเนาะ
อ่ายังอ่อนอยู่
ยังอ่อนอยู่ บัดนี้เจ้าสิจังไหนบัดนี้
ครับเดี๋ยวจะไปดำ
เจ้าเจ้าก็สิไปดำมันเถอะ
ครับ
เอาเบื้องต้นนี่ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับเนาะเอาเราก็สิเอาบางส่วนนี่ เที่ยสมมุติว่าเฮาสีนั่นเที่ยสมมุติว่า โลกทั้งเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จังไปดำมึงสิ เอ่อตอนนี้งัวไอ้ดมก็เต็มคอกอยู่ครับเราก็บ่ทันได้ไปหาหญ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้ให้เรามาพามาเบิ่ง อ่าสำหรับแปลงเขาที่อยู่แปลงผักของเฮารวมไปถึง นะครับผมแปลงเขาเพิ่นสิไปทำการดำเนาะเอาเบื้องต้นนี่ให้อยู่นี่สิได้หลายมัดบ่ไอ้ดมจากการเจ้าเบิ่ง
หลายหมัดอยู่ครับ ก็สิประมาณสิบกว่าหมัดอยู่ครับ
ประมาณสิบกว่ามัดนี่เนาะเอาเอาขอจักสองสามมัดแล้วกลับไปเบิ่งสถานที่กันนะ
ครับ
สำหรับแปลงแรกที่เราจะทำการดำครับพี่น้องครับบ่บ่ต้องเตะบ่เนี่ย
บ่เต
บ่เตะบ่เตะเราเฮาตัดบ่วิธีการหรือว่าสีดำเลย
ดำเลย
ดำเลยเนาะเพราะว่ามันพอดีพอดีได้ดมนี่ เอากระสันเฮาเตรียมความพร้อมนะครับผมนี่เนาะ ในการที่จะ ไปดำนานะครับสำหรับข้าวแปลงแรกของอีสานนะครับสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า AGT สามศูนย์สาม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมไอ้ดมไปครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับผมคุณไอ้ดมของเฮานะครับผมนี่ กับผ้ามายังแปลงนะครับที่เพิ่นสีดำนะครับผมสำหรับข้าว AGT สามศูนย์สาม นะครับผมแต่ว่าเบื้องต้นให้พี่น้องป้องไปได้เบื้องนะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผมนี่ร่วมกันเบ็ดเสร็จนี่ว่ามันเศร้าสามสิบโตครับพี่น้องครับนี่เนาะเราก็เลยสีสลับแปลง หญ้าอีกแปลงหนึ่งนะครับมาเฮ็ดหน้านะครับสำหรับแปลงข้าว AGT สามศูนย์สาม นะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่เฮามาย่างแปลงนะครับที่ไอดมเพิ่นเสียวเขา สายพันธุ์ที่มาแรงที่สุดครับ AGT สามศูนย์สาม นะครับมาทำการดำครับพี่น้องครับนี่ต้นแรกต้นสอง สาม สี่ ห้านะครับเรียบร้อยแล้วครับผมบาทที่นี่ บุ้ยบรรยากาศคักหลายครับผมสำหรับแปลงหญ้าของเพิ่นครับผมนี่หญ้ายังไอ้ดมนี่
หญ้าใน
หญ้าไหนโอ้เขาจะเคยพ่อเขาจะเคยหูจักนะครับหญ้าใน เอามันอยู่กับน้ำก็ได้ทีไอ้ดม
แม่นครับอันหญ้านี่บ่ย่านน้ำ
โอ้หญ้านี่บ่ย่านน้ำเป็นเป็นลักษณะเอ่อ ต้น เป็นลักษณะต้นน้อยๆเนาะ
คือหญ้าหวาย
คล้ายๆหญ้าหวายแต่ว่าแต่ว่าต้นน้อยเนาะงัวควายกินดีบ่
กินดีครับ
กินดีเนาะ เพิ่นก็เลยสละนะครับแปลงหญ้าอีกหนึ่งแปลงนะครับผม มาดำหน้านะครับสำหรับ AGT สามศูนย์สาม นะครับ เอ่อไทยบ้านขี้เหล็กนะครับตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นผ่านไปผ่านมานะครับเพิ่นก็บอกว่าไอ้โดมเป็นบ้าว่าซั่นเพราะว่าปลูกเขากับปลูกบ่คือหมู่ เอ่อหอมสยามพ่อพี่น้องบ่เคยรู้จัก ขาวหอมวิสุทธิ์พี่น้องบ่เคยรู้จักปีกายก็ว่าเราเป็นบ้ายกหนึ่งแล้วแต่ว่าหลังจากที่เราได้ผลผลิตแล้วได้ขายแล้วแล้วโอ้ยคนก็นำ คนก็ตามพี่บ้าครับตอนนี้เนาะ อ่าบัดนี้ปีนี้พี่บ้ารอบสองครับพี่น้องครับนี่นำเอาข้าว AGT สามศูนย์สาม ไปเพาะอยู่แปลงผักอยู่หนานผักครับพี่น้องครับนี่หลังจากนั้นก็ เอาสลับแปลงหญ้านะครับอืม ส่วนหนึ่งประมาณจักงานนี่ไอ้ดม
มัน อาจจะเพิ่งงานอยู่
ประมาณเครื่องงานครับพี่น้องครับเพื่อสิมาดำหน้านะครับสำหรับ AGT สามศูนย์สาม ของเฮานะครับผมนี่เนาะ เอาสำหรับการการดำเจ้า
สองกีบ
ประมาณสองกีบเนาะ
ครับสอง
อ้าวนี่ประมาณสองกีบครับพี่น้องครับนี่เนาะมื้อนี้เราก็สิเที่ยวอยู่เบิดมือครับผม
สองกีบสามกีบ
ในการไปลกก้านะครับแล้วก็มาดำนะครับให้เต็มพื้นที่เนาะ เอานี่สำหรับตอนนี้เราก็มาสาธิตให้พี่น้องกว้างไปได้เบิ่งกันนะครับประมาณ สองมัดครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเอารายละเอียดต่างๆสิเป็นจังไดเดี๋ยวแฮปปี้การเกษตร แล้วก็หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้มา ถ่ายทำคลิปนะครับให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งนะครับในโอกาสต่อไปนะครับเอาเบื้องต้นขอขอบพระคุณนะครับไอ้โดมเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับไอ้โดมครับผมครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด อยากที่จะได้พันธุ์ข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวนาปีนาปัง พันธุ์ข้าวเหนียวข้าวเจ้าสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่แฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะติดต่อประสานมานะครับรวมทั้ง สั่งจองไว้รถไปหยังไอ้ดมนี่สามศูนย์สามเฮ้าเนาะ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับไอ้ดม ขอลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับไอ้ดมครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่
ครับ
บุ้ยขักปัญญังครับผมนี่บรรยากาศนะครับสำหรับเช้าวันนี้ครับ AGT สามศูนย์สาม ครับผม